รู้ไม่เข้าไปหา นะครับ รู้ไม่เข้าไปหา รู้นั้นย่อมหลุดพ้นนะครับ เพราะว่า ผู้ที่เข้าไปหาย่อมไม่หลุดพ้นนะครับ ผู้ที่ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้น ฉะนั้นรู้จึงไม่เข้าไปหา ไม่เข้าไปหาอะไรนะครับ ไม่เข้าไปหารูป ไม่เข้าไปหาเวทนา ไม่เข้าไปหาสัญญา ไม่เข้าไปสังขาร ไม่เข้าไปหาวิญญาณ ไม่เข้าไปหารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ไม่เข้าไปหาตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะว่า <coughs> รู้ ไม่เข้าไปหา นะครับ ย่อมหลุดพ้น จาก อุปทาน อวิชชา ตัณหามานะทิฏฐิ เพราะว่ารู้นั้น ไม่ หลงแล้วนะครับ ไม่หลงตัวตน ไม่หลงความเป็นสัตว์ เป็นบุคคล ตัวตนเราเขา รู้นั้นไม่ เพลินพอใจอยากใคร่แล้ว นะครับ รู้นั้นไม่ อะไรกับอะไรแล้ว รู้นั้นไม่รักโลภโกรธหลงแล้ว รู้นั้นไม่ต้องการสุข สุข ทุกข์ ดีใจ ภูมิใจพอใจชอบใจถูกใจแล้ว รู้นั้นไม่ต้องการเวทนา รู้นั้นไม่ต้องการรูป ไม่ต้องการความจำความคิด ความรู้สึก รู้นั้นไม่ต้องการจิตนะครับ รู้นั้นไม่ต้องการธรรม เพราะว่ากุศลอกุศลบุญบาปดีชั่ว จิตที่เป็นความสุขสงบ จิตที่เป็นวิตกวิจารปิติสุขใจอุเบกขา รู้นั้นไม่เข้าไปหาจิต ไม่เข้าไปหาเวทนา ไม่ต้องเข้าไปหาธรรม ไม่เข้าไปหากาย รู้นั้นก็เลยหลุดพ้นนะครับ รู้นั้นไม่เข้าไปหาอนิจจัง รู้นั้นไม่เข้าไปหาทุกขัง รู้ รู้นั้นไม่เข้าไปหาอนัตตาอีก นะครับ รู้ก็เลยหลุดพ้น รู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้นนะครับ แต่ถ้ารู้ยังเข้าไปหาแสดงว่ายังรู้ไม่จริง นะครับ ยังรู้ไม่จริง รู้ไม่จบ รู้ไม่แจ้ง รู้ไม่หลุดไม่พ้น นะครับ เพราะว่ายังเป็นรู้ที่หลงรู้อยู่ เรียกหลงตัวเอง หลงดี หลงเก่ง หลงถูก หลงบุญ หลงบาป หลงกุศลอกุศล หลงความเป็นสัตว์ นะครับ หลงความเป็น ตัวกูของกู ตัวฉันของฉัน ตัวเราของเรา นะครับ ก็เลยยังเป็นรู้ที่หลง แต่เมื่อใดรู้นั้นไม่เข้าไปหา นะครับ รู้ย่อมหลุดพ้น นะครับ ฉะนั้นก็เลย รู้ นะครับ รู้ ก็เลยจบ นะครับ จบกิจ นะครับรู้จบพรหมจรรย์ พรหมจรรย์ไม่กำเริบเพราะรู้ไม่เข้าไปหาแล้ว ถ้ารู้ยังเข้าไปหาแสดงว่าพรหมจรรย์ยังกำเริบ รู้ยังเข้าไปทำงาน ก็ยังไม่จบกิจการงานกิจธุระ ยังไม่เคลียร์ไม่คลายไม่จบไม่สิ้นไม่หมดไม่หาย รู้ไม่เข้าไปหา ไม่เข้าไปแสวงหากาม ก็รู้หลุดพ้นจากกาม รู้ไม่แสวงหาภพ รู้ก็หลุดพ้นจากภพ รู้ไม่แสวงหาพรหมจรรย์ รู้ก็ จบพรหมจรรย์นะครับ รู้ไม่เข้าไปหาความสงสัยความอยากรู้ อยากเห็นอยากเข้าใจ อยากได้อยากมีอยากเป็น อยากอะไรกับอะไร นะครับ จนอยากอะไรก็ไม่รู้ นะครับ แต่เมื่อรู้ ไม่เข้าไปหาแล้ว ก็เหมือนไม่ต้องเข้าไปเรียนแล้วก็ไม่ต้องเรียนอะไร ไม่ต้องเข้าไปสอน รู้ก็หลุดพ้นจากการเรียนการสอน รู้ไม่เข้าไปสวดไปสร้างไปเผยแพร่ปฏิบัติ รู้ก็หลุดพ้นจากการเรียนการสอนการสวดการสร้างการเผยแพร่ปฏิบัติ รู้ไม่เข้าไปบวช ไม่เข้าไปสวดไปสร้างรู้ก็หลุดพ้นจากการบวช รู้ไม่เข้าไป ในโลกในธรรม นะครับรู้ก็ หลุดพ้นจากโลกจากธรรม รู้ไม่เข้าไปในกรรมความคิด ความ พูดการกระทำรู้ก็หลุดพ้นจากกรรม รู้ไม่เข้าไปในเจตนาสัญญาเจตนาภาษามนสิการ รู้ก็พ้นจากจิต รู้ไม่เข้าไปมโนธาตุมโนธรรมมโนสังขารมโนวิญญาณมโนปัสสะ รู้ก็พ้นจากมโนทั้งหลาย รู้ไม่เข้าไปในกิเลสความรักโลภโกรธหลง รู้ก็หลุดพ้นจากกิเลส รู้ไม่เข้าไปในวิบากสุขทุกข์ดีใจเสียใจเฉยๆความพอใจไม่พอใจยินดียินร้าย รู้ก็หลุดพ้นจากกิเลส จากวิบากพ้นจากกรรม รู้ไม่เข้าไปในโลกธรรมรู้ก็พ้นจากโลกธรรม ความ <coughs> ลาภ ไม่มีลาภยศไม่มียศสุขทุกข์สรรเสริญนินทา รู้ก็หลุดพ้นจากโลกธรรม รู้ไม่เข้าไปหาสมมุติ รู้ก็พ้นจากสมมุติ รู้ไม่เข้าไปหา สิ่งปรุงแต่งสังขาร รู้ก็พ้นจากสังขาร รู้ไม่เข้าไปหาธาตุก็พ้นจากธาตุรู้ไม่เข้าไปหา ธรรมรู้ก็พ้นจากธรรมนะครับ รู้ไม่เข้าไปหา รู้ก็รู้พ้นนะครับ รู้หลุดพ้น ถ้ารู้ยังเข้าไปหา ไปไปมามาเข้าเข้าออกออกเกิดเกิดดับดับขึ้นขึ้นลงลง นะครับ รู้ก็ยังไม่หลุดพ้น รู้ไม่เข้าไปหา รู้ ย่อมหลุดพ้น นะครับ แต่รู้ยังเข้าไปหา รู้ก็ไม่หลุดพ้น นะครับ ไม่พ้นทุกข์ ไม่พ้นตัณหา ไม่พ้นมรรค รู้ไม่เข้าไปหาทุกข์ ไม่เข้าไปหาตัณหา ไม่เข้าไปหามรรค รู้ก็หลุดพ้น นะครับ เพราะว่าความหลุดพ้น รู้ไม่เข้าไปหาใจ รู้ก็หลุดพ้นจากใจ จากจิต รู้ก็หลุดพ้นจากจิต รู้ไม่เข้าไปหาวิญญาณ รู้ก็หลุดพ้นจากวิญญาณ รู้ไม่เข้าไปหา รู้ย่อมหลุดพ้น นะครับ รู้ไม่เข้าไปหา รู้ย่อมหลุดพ้น หลุดพ้นได้หมด ไม่ว่า ทุจริต นิวรณ์ ความเห็นผิด ความเพียรผิด ละเลิกผิด ตั้งจิตผิด การงานผิด ความเลี้ยงชีพผิด ความรู้ผิด ความหลงผิด รู้ไม่เข้าไปหามิจฉา รู้ก็หลุดพ้น รู้ไม่เข้าไปหา รู้ย่อมหลุดพ้น ฉะนั้น เราอย่าหลง รู้ รู้อย่าหลง นะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้ไม่หลงแล้ว รู้ก็ไม่เข้าไปหาแล้ว รู้ก็หลุดพ้นแล้ว นะครับ ก็นิพพานแล้ว ก็เป็น ปรมานุตตรสุญญตาแล้ว ว่างแล้ว นะครับ สิ้นทุกข์ สิ้นโศก สิ้นโรค สิ้นภัยแล้ว สิ้นเคราะห์ สิ้นกรรมแล้ว ไม่ต้องคอย สองจิตสองใจ หลายใจหลายอารมณ์หลายความรู้สึก หลาย พฤติกรรม นะครับ ไม่ต้องหลายขั้ว หลายคาบหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับ รู้ ไม่เข้าไปหา ย่อมหลุดพ้น ในความมีอะไรกัน เป็นอะไรกัน เอาอะไรกัน ได้อะไรกัน เสียอะไรกัน ดี ร้ายอะไรกัน ชอบชังอะไรกัน เกลียดกลัวอะไรกัน ต้องการอะไรกัน ยึดติดอะไรกัน นะครับ รู้ไม่เข้าไปหา รู้ก็หลุดพ้น ไม่ยึด ไม่อยาก ไม่ยุ่ง นะครับ รู้ไม่เข้าไปหา ย่อมหลุดพ้น แต่ถ้ายังเข้าไปหา รู้และยังเข้าไปหา ก็ยังติดกับ ดักความคิด กับดักความรู้สึก อารมณ์ นะครับ ความรู้สึก กิเลสกรรมวิบากติดหมด ติดกิเลสตัณหา ติดอุปาทาน ติดโลก ติดธรรม ติดค้างนั่นเอง ข้ามภพข้ามชาติ นะครับ ฉะนั้นรู้แล้ว นะครับ รู้ไม่เข้าไปหา ย่อมหลุดพ้น นะครับ รู้แล้วย่อมไม่เข้าไปหา ย่อมหลุดพ้น เมื่อรู้แล้ว ไม่เข้าไปหาแล้วย่อมหลุดพ้นแล้ว นะครับมันเป็นธรรมเนียม นะครับเป็นธรรมชาติ แต่ถ้ายังไม่รู้ยังเข้าไปหาอีกยังไม่รู้อีกยังเข้าไปหาอีกก็ยังติดอีก นะครับมันก็ยังไม่เบื่อหน่ายคลายกำหนัด ยังไม่ละตัณหา ไม่ละความเพลินไม่ละ ความรักใคร่ความพอใจ มันก็ยังไม่แล้วสักที รู้แล้ว ไม่เข้าไปหาแล้ว นะครับก็หลุดพ้นแล้ว นะครับเป็นการถอนรากถอนโคน ไม่อาลัยกับอะไร หลุดพ้นแล้วไม่เข้าไปหาแล้วรู้แล้ว นั่นเอง แต่ถ้ายังไม่หลุดพ้นแล้วยังมองเข้าไปหาอีกยังติดอีกยังเข้าไปหาอีกยัง ไม่รู้แล้วสักทีเนี่ยมันก็น่าเบื่อหน่ายน่าสลดสังเวชน่าเอื่อมละอา รู้แล้วไม่เข้าไปหาแล้วหลุดพ้นแล้ว เพราะว่ามันว่าง มันไม่มีอะไรมันไม่เป็นอะไร มันไม่ใช่อะไร โลก ก็ว่างเปล่า ธรรมก็ว่างเปล่าสังขารชีวิต ความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาวัตถุพัสดุต่างๆก็ว่างเปล่า อารมณ์ความรู้สึกนึกคิด ก็ว่างเปล่า ฉะนั้น รู้แล้ว ไม่เข้าไปหาแล้ว หลุดพ้นแล้ว นั่นแหละจึงจะจบ จบกันได้ จบกันที นะครับสิ้นสุด เพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันต่อเติมมันเสริมแต่ง มันไหลไปเรื่อย นะครับมัน เอาแต่รู้เอาแต่ เข้าไปเอาแต่ยึด นะครับพอสุดท้าย ก็ยึดไม่ได้ นะครับยึดไม่ได้ เสียเวลาเปล่า ในสังสารวัฏ ยึดไม่ได้แล้วก็ ตอกย้ำซ้ำเติมแต่เรื่องเดิมๆพอใจพอใจยินดียินร้าย สุขทุกข์ สังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกเกิดทุกดับกังวลแล้วกังวลอีก ยินดียินร้าย พอใจพอใจไม่จบไม่สิ้น ฉะนั้นก็เลย รู้แล้ว ไม่เข้าไปหา นะครับก็หลุดพ้นหลุดพ้นแล้วรู้แล้วไม่เข้าไปหา นั่นแหละจึงจะจบ นะครับจบให้กับ ทุกสิ่ง นะครับจบให้กับ กายเวทนาจิตธรรมจบให้กับโลกกับ สังสารวัฏ จบให้สรรพสัตว์สรรพสิ่ง กิเลสกรรมวิบาก รู้ ไม่เข้าไปหา นะครับ หลุดพ้น นะครับ หลุดพ้นแล้วไม่เข้าไปหาแล้ว เขาเรียกว่าไม่เอาแล้ว นะครับ รู้แล้วไม่เอาแล้ว หลุดพ้นแล้ว เขาเรียกว่าจบ ถ้ามันไม่จบมันก็เกิดดับเกิดตายตายเกิดอยู่อย่างนั้น ยึดอยู่อย่างนั้นอยากอยู่อย่างนั้น เข้าไปไปมามาอยู่อย่างนั้นหรือว่า รักชังอยู่อย่างนั้น นะครับ นั้นก็เลยรู้ ไม่ นะครับรู้ไม่ นะครับรู้ไม่ นะครับ แล้วก็พ้น รู้ พ้นนะครับรู้พ้น รู้พ้น ไม่กลับ นะครับไปไม่กลับ หรือว่าไม่ไปไม่ไป ไม่ไป ไม่ยึด แล้วก็ ไม่หลง นะครับ ไม่หลง ไม่ไป ไม่ยึด ถ้ายังยึด ยังไป ยังไม่รู้ ถ้ารู้แล้ว ไม่ไป ไม่ยึด นะครับมันจะมีแค่นี้ ฉะนั้นเราก็เลย รู้ นะครับรู้พ้น ไม่กลับไปแล้วไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว ก็นิพพาน ว่าง นะครับ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รู้หลุดพ้น นะครับ